สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่เซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณการจัดงานของดีเมืองแคน จากขอนแก่นสู่เมืองกรุงนะครับ เริ่มต้นวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ด้านล่างของเรานี่คือบริเวณการจัดงาน เดี๋ยวเราลงไปเดินดูนะนี่ รู้สึกว่าจะมีของขายเยอะแยะเลยทุกคน เนี่ย โอ้โห มีส้มตำ มี น่าจะมีไก่ย่างเขาสวนกวางมาด้วยนะ คิดว่าเดี๋ยวเราไปดูเผื่อว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็จะได้ซื้อกลับบ้านแล้วก็ไปกินกันที่บ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันดีกว่า ตอนนี้คนเริ่มมาเดินแบบ ตอนนี้เซ็นทรัลเวสต์เกตคนเยอะมากนะครับ วันที่สิบนะครับ ดูบรรยากาศ ตอนนี้ลงมาด้านล่าง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง โอ้ นี่ของกิน ไก่ย่าง นี่คือ โอ้ มีแบบว่า เป็นซอส ซอสต้ม ซอสต้มยำสำเร็จรูปนะครับ มันมีแบบปลาร้าด้วย โอ้ มาดูด้านนี้ ขนม อ๋อ เขาจะเป็นแบบว่าของจากทางขอนแก่นแล้วก็จะมาที่นี่ อันนี้เป็น เป็นข้าว อ๋อ ทางนี้ก็จะเป็นยาสเปรย์เสลดพังพรตัวเมีย นี่ต้องเป็นตัวเมียเท่านั้นเนาะ ต้องเป็นเสลดพังพรตัวเมียแก้แบบแก้ปวดเมื่อยฉีดพ่นไม่ต้องนวดนะทุกคน เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศ อ๋อ นี่เขามีแบบว่าขายผ้าด้วยฝั่งด้านนี้ นี่ไง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝายนะครับ นี่ ผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝาย สวยนะ ใครแบบว่าชอบผ้านี่ลองมาแวะที่งานได้นะฮะ ให้ดูฝั่งนี้ โอ้ สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวลอง เขาจะมีแบบสองฝั่งเนาะ นี่ ลองเดินดู สมุนไพรชงดื่ม เขาจะเป็นแบบว่าพวกเป็นแบบวิสาหกิจชุมชน เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้โซนผ้าเครื่องแต่งกาย อ๋อ มีเสื้อผ้า มีงาน สิบถึงสิบสี่ นะครับ ใครสนใจก็ลองแวะมาเดินชมได้นะครับ กระเป๋า ของดี ของดีเมืองแคน โอ้ อันนี้ก็จะมีแบบเยอะแยะ อ่า เนี่ยงานเขาก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปด้านใน อ๋อ นี่ อันนี้มีแบบว่ายายบวบด้วย ราคาก็ตามนี้ มีแบบยายบวบเล็กด้วย เอาไว้ขัดตรงขัดตัวนะทุกคน เอ๊ะ วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์จากใยบวบนะครับ ลองแวะมาได้นะ เผื่อว่าใครสนใจ ใยบวบ อ่ะเดี๋ยวลองแบบเดินดูเดินชมบรรยากาศกันหน่อยนะ อันนี้เขาจะเป็นแบบโซนผ้า แล้วก็จะมีโซนของกิน แต่ว่าโซนของกินอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะ อันนี้คือ เวียดนามซีฟู้ด อ๋อ เป็นแบบ
ขอนแก่นก็ต้องเป็น
นี่ก๋วยจับยวน สามห่อร้อย เอ้มีแบบนี้ด้วยทุกคนมีแบบ ของกิน ต่างๆนานา ใครชอบก็ลองแวะมาได้ โอ้เก้าสิบบาท เดี๋ยวขอแบบมาเดินไก่หลงดง คืออะไรไก่หลงดงอำเภอหนองเรือทุกคน อ๋อเป็นแบบตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทครึ่งตัวหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท นี่ ไก่หลงดง วิด้านนี้เป็นแบบ ไส้กรอก ไส้กรอกหมูในโด่ง โอ้นี่ไส้กรอกหมู อ๋อ ไส้กรอกหมู กุนเชียง เฮ้ยกุนเชียงก็น่ากินนะกุนเชียงหวานน้อยมันน้อยสามร้อยยี่สิบบาทต่อกิโล มีไส้กรอกอีสานมีแบบน้ำพริกอะไรเงี้ย มีน้ำพริกปลาย่างด้วยทุกคน โอ้น่ากินจ้ะถั่วคั่ว ปู แหนม น้ำพริกปลาย่างมีข้าวด้วยข้าวหอมมะลิ ห้าโลสองร้อยสี่สิบ อ๋อเนี่ยบรรยากาศงานเขาจะประมาณนี้เลยทุกคนถ้าใครแบบมีเวลาว่างมาเดินก็ลองมาเดินชมบรรยากาศของกินเสื้อผ้าแล้วก็เป็นผ้าไหมอะไรต่างๆของทางขอนแก่นนะครับเขาจะมาออกบูธจนถึงวันที่สิบสี่นะสิบสี่นี้เท่านั้นนะครับนี่ ทางด้านนี้ก็มีกระเป๋าด้วยกระเป๋าสะพายไหล่กันน้ำซักรีดได้นะฮะ สวยเชียว เดี๋ยวลองเดินย้อนกลับไปทางฝั่งด้านนี้ดูว่าเขาจะมีอะไรอีกนะ นี่ อ๋อก็คือเป็นงานแบบงานเล็กๆเนาะ จัดสินค้าจากทางขอนแก่นมา อยู่ที่แบบ เซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับ เนี่ยฮะอันนี้คือแบบไก่หลงดงนี่แบบว่าหอมเชียว นี่ตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างการเอ่อ น่าจะมีแบบว่าการพูดอะไรบนเวทีอยู่เนาะ เนี่ยประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยก็จะมีแบบไก่ย่งไก่ย่างอะไรเงี้ยของลาบเป็ด มีส่วนมากเขาจะมีแบบผงนี่มีร้านนี้เป็นผงแบบ ผง ต่างๆเวลาที่ที่เราทำของกินอะ ไก่ย่างหนึ่งตัวแยกกล่องเพิ่มจริงอ๋อเขายังย่างไม่เสร็จเลยส้มตำส้มตำก็ยังไม่เสร็จอ่ะประมาณนี้แหละทุกคนก็ถ้าใครแบบว่าว่างๆก็ลองแวะมาที่บริเวณการจัดงานได้นะครับอยู่แถวๆนี้ บรรยากาศของงาน เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่น นี่ก็เป็นบรรยากาศที่พาไปเดินเล่นด้านล่างนะครับเนี่ยก็จะมีแบบหลายอย่างอยู่นะอย่างพอเราเข้างานมาเนี่ยฝั่งด้านนู้นก็จะมีเป็นแบบพวกผงต่างๆผงต้มยำผงนู่นผงนี่หลายอย่างนะฮะมีแบบน้ำปลาร้านะมีแบบว่าข้าวมีเอ่อของกิน ผลิตภัณฑ์ นวดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีใยบวบมีอะไรอยู่ฝั่งด้านนู้นด้วยนะฮะแล้วก็แบบถ้าเราเดินมาดูด้านนี้ไหมด้านนี้ก็จะมีแบบแบบเนี่ยมีแกงมีส้มตำมีไก่ย่างมีแบบเอ่อไก่อะไรสักอย่างหนึ่งนะ <laughs> ตรงนั้นมีไส้กรอกนะครับมีกุนเชียงนะเนี่ยมีข้าวสารขายด้วยนะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับแล้วก็มีเสื้อผ้านี่ด้านหลังก็จะเป็นโซนเหลืองๆนี้จะเป็นเสื้อผ้านะโซนเขียวเนี่ยจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์แบบ เอ่อใช้ทั่วไปแล้วก็สีชมพูตรงนี้จะเป็นผ้าไหมเป็นเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครมาก็คือ สิบถึงสิบสี่ นะของดีเมืองแคนนะจากขอนแก่นสู่เมืองกรุงนะฮะสิบ สิบถึงสิบสี่เอ่อกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่เซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับอยู่ตรงนี้เลยนี่ ไป ก็น่าจะประมาณนี้เลยทุกคนถ้าใครแบบว่าสนใจก็ลองแวะมานะครับเดี๋ยวจะไปหาเดินเล่น <laughs> สถานที่ต่างๆแล้วบรรยากาศเซ็นทรัลเวสต์เกตในวันนี้นะครับวันนี้วันหยุดคนเยอะมากอุ๊อุ๊ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่เอ่อเซ็นทรัล เวสต์เกตนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณการจัดงานของของดีเมืองแคนนะครับจากขอนแก่นสู่เมืองกรุงเนาะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเออไม่ใช่ถูกต้องโอ้มัวแล้วผิดอีกแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง <laughs>